เฮ้ย เฮ้ยฮะ โอ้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 มึงมานี่ไอ้โหยไอ้สัตว์โหยเหรอโหยฮะ ฮะ ฮะ ปากแข็งนักนะมึงเนี่ยฮะ ดี
อาปาก
แดกเข้าไปแดกโอ้ยเหี้ยดิ
เดี๋ยวยานี้กูกินเดี๋ยวยานี้กู บอกแล้วกูบอกแล้ว เดี๋ยวยานี้กูกินผมบอกแล้ว
มึงเอายาอะไรให้กูกิน
ยาอะไร มันเป็นยากล่อมประสาทชนิดรุนแรง พอกินเข้าไปแล้วมันจะทำให้หวาดระแวง เห็นนั่นเลยเป็นภาพหลอนไปหมด จิตใต้สำนึกก็จะคิดถึงแต่เรื่องรุนแรง จน สมองสั่งให้ไปฆ่า แต่ไอ้ยาเนี่ย มันก็ทำอะไรสกายไม่ได้
เฮียสกาย ใจกูมันบอกอยู่แล้วว่ามึงไม่ใช่ฆาตกรโรคจิต ใจเฮียอะไรเพื่อนกูให้สัตว์นี่คนเดียวอะ
แล้วใครฆ่า มึงร่วมมือกับใคร
สัตว์นี่
อัยการเผด็จ
ไอ้เหี้ยครับไอ้เหี้ยเผด็จนี่แม่งเหี้ยจริงแล้วมึงอ่ะมึงทำไปทำไม
ที่คุกอย่างพวกมึงอ่ะไม่รู้อะไรหรอก
เฮ้ยคุกเหรอ คุก
มึงรู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ไหม
อ๋อ เด็กที่เล่นเปียโนเก่งๆน่าเสียดายนะไม่น่าอายุสั้นเลย มันตายเพราะพ่อของมันไง
เหี้ยอะไร ฆ่าลูกกูเหรอฮะ ใจเย็นนี่ ก่อน ขึ้นมา เดิมนั่งดีๆ
อ๋อลูกของมึงเองเหรอ แล้วมึงดูแลลูกยังไงฮะปล่อยให้ตายอย่างหมากลางถนนอย่างเงี้ย เป็นตำรวจ แต่ปกป้องลูกตัวเองไม่ได้ที่แต่กระทืบคนไม่มีทางสู้เนี่ยที่โจรปล่อยให้เต็มบ้านเต็มเมืองสมควรแล้วตายอ่ะ
สารวัตร
ถ้าฆ่าไอ้เฮียนี่ตอนนี้ เผด็จรอดนะ สารวัตร
เผด็จอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ฮะ